สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Max Muk วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเยลลี่ลูกโลกนี่ ค่ะ ซื้อมาร้านค้าแถวบ้านลูกละสิบบาทเท่านั้นค่ะ นี่สิบบาทแบบนี้นะทุกคนนี่ เราก็จะมาแกะให้ดู อืม นี่ค่ะ อืม โอ้ โอ้ อันนี้นะคะเราลองกินแล้วมันไม่มีไส้นะทุกคน อืม มันไม่มีไส้นะทุกคน มันน่าจะละลายดูสิทุกคน ยืดน่าดูเลย ก็ถ้าใครอยากให้เรามารีวิวอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ